สวัสดีทุกคน มาดามรัญจวนกลับมาอีกแล้วนะคะ หัวข้อในวันนี้ จะไม่เหมาะกับคนที่เลิกลาไปแล้ว หรือไม่ได้พูดคุยกันหรือสานสัมพันธ์กันนะคะ ออกแนวความสัมพันธ์ที่เหมาะนะ ก็คือมีการพูดคุย มีการรู้จักกัน มีการเหมือนกำลังเริ่มความสัมพันธ์กันสานความสัมพันธ์กันได้ หรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนได้นะคะ เพราะว่าหัวข้อในวันนี้ก็คือ คนที่เธอเลือกจะเป็นเราหรือเปล่านะ อารมณ์ประมาณนี้นะจ๊ะ แล้วก็มันเป็นดวงโดยรวมนะคะ มันอาจจะตรงอาจจะไม่ตรงหรืออาจจะสลับกันได้ ฉะนั้นไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปจริงจังอะไรมากนะคะ ยังไงก็ตั้งสมาธินึกถึงกองที่นึกถึงคนที่คุณอยากจะถามถึง แล้วว่ากองไหนดึงดูด กองไหนรู้สึกว่าใช่ก็เลือกกองนั้นได้เลยนะจ๊ะ นี่กองที่1กองที่2กองที่3นะคะ แล้วไปดูกองที่คุณเลือกกันได้เลย เอาละค่ะมาถึงคนที่เลือกกองที่1นะจ๊ะ น้องจันเจ้านะ ว่าคนที่เธอเลือกจะเป็นเราหรือเปล่าอันนี้ดูได้ทุกเพศนะคะ ความรักไม่มีเพศแล้วก็เป็นการดูโดยรวมดังนั้นดูกันขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนะจ๊ะดูเพื่อความบันเทิงนะทุกคน ความรู้สึกที่เขามีระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาตอนนี้มันเป็นยังไง เขามองมันยังไงเขารู้สึกยังไงเนาะเขาคนนั้นที่คนกองนี้กำลังนึกถึงนะคะ ขอ5ใบค่ะ ใบใหญ่สับยากนิดนึงเลยจ้ะทุกคน มี3ดาบอะมีเรื่องลำบากใจยังไงก็ไม่รู้สิ เป็นไพ่พระขึ้นมานะคะ แป๊บหนึ่งนะ1เหรียญอ่าฮะ10เหรียญ ควีนดาบแล้วก็3ไม้ คนที่คุณถามถึงเนี่ยเขาหนึ่งเขามีคนของเขาอยู่แล้วหรือเปล่า หรือถ้าเกิดเขาโสดก็อาจจะด้วยหน้าที่การงานสถานะทางสังคมบางอย่างที่มันแตกต่างกันในที่นี้อาจจะรวมถึงเชื้อชาติอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอะสถานะบางอย่างด้านอาชีพด้านสังคมอะไรอย่างเงี้ยอาจจะดูแบบว่ามันไม่สามารถที่จะไปด้วยกันได้เขารู้สึกว่ามันไม่ควรเกินเลยมากกว่านี้ไม่ควรไปมากกว่านี้แต่แอบมองแอบดูแอบส่องไม่แอบแล้วเขาก็มีความเจ็บปวดอยู่ในใจนะคะแต่อีกใจนึงเขาก็รู้สึกว่าควรที่จะไปโฟกัสสิ่งอื่นหรือควรที่จะไปใส่ใจกับสิ่งอื่นมันเหมือนความสัมพันธ์เนี้ยในใจเขานะตอนนี้อยากเริ่มก็จริงแต่มันเริ่มไม่ได้ เพราะว่าเขารู้สึกว่ามันอาจจะดูไม่เหมาะสมกันดูไปด้วยกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันมีเรื่องมีราวหลายๆอย่างที่มันอาจจะดูแตกต่างกันบางคนก็อย่างที่บอกเนาะอาจจะเป็นหน้าที่การงานสถานะสังคมหรือว่าเขามีคนของเขาคุณมีคนของคุณหรืออาจจะเป็นเรื่องของ การเงิน เรื่องของความผิดชอบชั่วดีอะไรของเขาอะมันเหมือนมีบางอย่างที่มันมีกฎเกณฑ์ที่เขานึกอยู่คิดอยู่อะแล้วเขารู้สึกว่าอยากจะเริ่มก็จริงแต่คงเริ่มไม่ได้คงไปต่อไม่ได้เขาก็เจ็บปวด กับสิ่งที่เขากำลังเจอนะไม่ใช่คุณเจ็บปวดอยู่คนเดียวนะเขาก็เจ็บปวดเหมือนกันนะคะไพ่ใหญ่แล้วก็ต้องซ้อนๆกันหน่อยนะจ๊ะไม่งั้นเข้ากล้องไม่หมด แล้วก็มาดูว่าช่วงนี้เขารู้สึกยังไงกับคนกองนี้นะคะเขาคนนั้นที่คนกองนี้กำลังนึกถึงเนี่ยรู้สึกยังไงกับคนกองนี้คะขอแนวความรู้สึกนะคะ รักไหมชอบไหมขอ5ใบค่ะ บางคนเนี่ยเรื่องนิสัยความเข้ากันระหว่างคนสองคนก็เป็นปัญหาหลักได้เหมือนกันนะคะ แป๊บนึงนะมาดามหยิบไม่ออกไพ่มันติดกันนะจ๊ะทุกคน ตามดาบมาอีกแล้วนะจ๊ะ สี่ถ้วย รู้สึกว่าพัฒนาไม่ได้7ดาบ7ไม้ ขาดไปอีกใบหนึ่ง ฉันนับเลขยังไงเนี่ย ซ้อนกันหรือเปล่าไม่ซ้อนนะคะ ได้8เหรียญ เหมือนเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์ก็อย่างที่บอกเนาะมันพัฒนาไม่ได้มันเป็นไปมากกว่านี้ไม่ได้มันมีความเจ็บปวดมันมีความรู้สึกแบบ อุปสรรคเยอะจังเลยปัญหาเยอะจังเลย แต่ใจนึงอ่ะเขาก็ยังมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะสู้ได้มันน่าจะเริ่มได้มันน่าจะโอเคเหมือนค่อยๆเป็นค่อยๆไปหรือไม่บางคนสำหรับคนกองนี้เขาอาจจะเน้นไปโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินซะมากกว่านะ จริงๆแล้วเขาก็ยังมีความรู้สึกดีๆให้คุณนะคะไม่ใช่ว่าไม่มีนะมันมี6ถ้วยขึ้นมามันยังมีความรู้สึกเป็นห่วงเป็นใยก็อย่างที่บอกเนาะใจนึงอยากเริ่มแต่อีกใจนึงก็รู้สึกว่าฉันจะชนะอุปสรรคได้เหรอมันคงเป็นไปไม่ได้หรอก อุปสรรคเยอะปัญหาเยอะความสัมพันธ์คงไม่สามารถพัฒนาได้ มันคงเป็นไปไม่ได้ที่จะรับถ้วยจากคุณหรือจะพัฒนาความสัมพันธ์นี้ให้เป็นไปได้มากขึ้น มันเหมือนก้ำกึ่งอยู่2อย่างอะว่าเฮ้ยจะทำดีไม่ทำดีแต่คงไม่สำเร็จหรอกนู่นนี่นั่นเหมือนกำลังมองโลกในแง่ลบแต่จริงๆก็ในใจก็ยังรู้สึกดีๆกับคุณนะคะออกแนวพี่น้องพี่น้องอะไรห่วงใยกันขนาดนี้คะอะไรอย่างงี้ออกแนวพี่น้องมีความเป็นห่วงเป็นใยมีการใส่ใจมีการอยากดูแลมีการอยากจะใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะเนี่ย ไพ่6ถ้วยขึ้นมานะคะในจิตใต้สำนึกของเขานะแต่ตอนนี้เรามองว่าเป็นช่วงที่เขาอาจจะนิ่งๆเงียบๆเหมือนไม่ได้แสดงออกอะไรมากเหมือนกำลังอยู่ในห้วงของความคิดอย่างที่บอกเนาะว่าจะทำยังไงดีไปต่อก็เหมือนออกแนวเพลงว่าเดินไปต่อก็ไปไม่ได้ของพี่เบิร์ดอะ จะให้หันหลังกลับก็กลับไม่ได้เหมือนกันอะไรประมาณนี้เปิดเพลงนี้คอไปได้เลยนะคะ เขาพร้อมแล้วในช่วง 1-3 เดือนนี้เขาพร้อมที่จะเลือกหรือพร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคนกองนี้ไหมใน3เดือนนะจากวันที่ดูคลิปนี้เขาคนนั้นที่คนกองนี้กำลังนึกถึงนะคะ เขาพร้อมที่จะเลือกหรือพัฒนาความสัมพันธ์กับคนกองนี้ให้มากขึ้นไหมใน 1-3 เดือนนับจากวันนี้มันเป็นพลังงานโดยรวมดังนั้นไม่ต้องไปซีเรียสนะทุกคน คุยเหรียญ จริงๆก็เป็นคนสำคัญกันอยู่นะเนี่ย Judgment 8ดาบมีความกลัวนะคะ6ดาบ แล้วก็5ดาบ 1ใน6เดือนนี้เอาจริงๆอยากจะพัฒนาไหมเรารู้สึกว่าเขาอยากจะพัฒนานะคะ มีการอยากจะพัฒนาแต่การพัฒนาของเขาเนี่ยค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะไม่ได้เร่งรีบไม่ได้เร่งร้อนเหมือนไม่เอาจริงๆถ้ามองลึกๆแล้วคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่เห็นมันจะพัฒนาเลยแต่มันก็ดูพัฒนาในใจเขา แม้ว่าภายนอกมันจะดูกระดึบกระดึบมากมากเหลือเกินเพราะว่าเขาอะหนึ่งมีความกลัวในการที่จะไปต่อมีความกลัวที่จะพัฒนาต่อแล้วก็มีการเถียงกับตัวเองว่าจะโอเคเหรอจะดีเหรอจะนู่นจะนี่เหรอแต่อีกใจนึงก็เหมือนแบบว่าเฮ้ย อยากที่จะทำอะไรให้มันชัดเจนมากขึ้นอะไรประมาณนี้เรารู้สึกว่า จิตใจของเขานะตอนนี้ที่คนกองนี้มาถามถึงอ่ะเขาจะโลเลอยู่2อย่างคือจะทำดีไม่ทำดีจะไปต่อดีไม่ไปต่อดีผลไพ่มันก็เลยออกแนว 50-50 หมดเลยทั้ง2คำถามนะคะแต่เรารู้สึกว่าเมื่อใดที่เขามั่นใจแล้วเมื่อใดที่เขาได้ เขาเรียกว่าอะไรหาคำตอบให้ตัวเองได้แล้วมันจะชัดเจนว่าเขาจะเลือกหรือเขาจะไม่เลือกเขาจะแสดงออกชัดเจนนะเมื่อถึงเวลานั้นแล้วอ่ะ เนี่ย เมื่อถึงเวลานั้นแล้วเขาจะแสดงออกชัดเจนแต่ตอนนี้มันอยู่ในช่วงที่ก้ำกึ่ง จะไปดีไม่ไปดีกลัวนู่นกลัวนี่คิดมากเรื่องนู้นเรื่องนี้อาจจะเป็นปัญหารอบตัวหรือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขาสองคนด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็มาดูว่าไพ่อยากจะบอกว่าคนกองนี้ช่วงนี้ต้องระวังอะไรเกี่ยวกับความรักบ้างนะขอ1ใบค่ะมาดูซิ <laughs> มันพลิกมาเนาะก็เลยต้องเอาถูกปะเรามองว่าช่วงนี้ให้ระวังเรื่องของ เหตุการณ์บางอย่างที่ไม่คาดคิดอาจจะมาจากสภาพแวดล้อมหรืออาจจะมาจากเราสองคนมีการทะเลาะกันมีปากเสียงกันได้หรือในที่นี้อาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรมีบุคคลอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์อาจจะไม่ใช่เรื่องชู้สาวอย่างเดียวนะคะอาจจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องของสังคมนู่นนี่นั่นมันเข้ามาวุ่นวายอะเนาะ มันอาจจะเกิดเหตุการณ์ทะเลาะเกิดเหตุการณ์ที่มีการหย่าร้างไม่ใช่หย่าร้างมีการเลิกลาหรือเงียบหายออกจากกันได้อันนี้คือสิ่งที่ไพ่อยากจะเตือนแค่นั้นนะคะมันเป็นพายุที่เข้ามาสิ่งที่เราทำอาจจะต้องอดทนคือทำอะไรมากไม่ได้คือพยายามที่จะเก็บอารมณ์ไว้หน่อยนะอย่าชวนทะเลาะอย่างงองแงงอย่างงี่เง่าปล่อยให้ความรักมันเป็นเรื่องของบรรยากาศพาไปชิลๆอย่าไปเอาเค้นกับสถานะว่าตอนนี้ฉันอยากได้สถานะนู่นนี่นั่นเรารู้สึกว่าเป็นช่วงที่อาจจะต้องพักหน่อยแล้วก็ไปแบบ กับความรักเนี้ยไปในเชิงชิลๆไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปคิดมากเพราะว่าอาจจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่แบบไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่มันไม่มีความสุขในด้านความรักสักเท่าไหร่ฉะนั้นเราควรปรับ mindset เราตั้งแต่วันนี้ว่าเฮ้ย ถ้าเกิดเขายังให้เราไม่ได้แล้วเรารู้สึกว่าโอเคที่ยังมีเขาอยู่อย่างน้อยก็ยังมีคนคุยยังมีคนปรับความเข้าใจดังนั้นเราควรปรับ mindset เราว่าไม่ต้องเอาสถานะเราตอนนี้เอาแค่เหมือนกัลยาณมิตรเป็นคนคู่คิดเป็นเพื่อนที่แบบว่าคอยระบายคอยรับรู้เรื่องราวของกันและกันไปก่อนก็ได้ ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะอะไรที่มันดีเราก็คิดว่าเป็นของเราก็ได้อะไรที่มันไม่ดีเราก็คิดว่าเป็นของคนอื่นก็ได้นะคะถ้าอยากดูดวงส่วนตัวของคุณและเขาเน้นๆที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคนอื่นแล้วก็ผลไพ่อาจจะไม่ได้ออกมาเป็นแบบนี้ก็ดูดวงส่วนตัวได้ใต้คลิปนะคะจะมีเส้นทางติดต่อนะจ๊ะแล้วก็มาดามขอให้คนกองนี้ผ่านพ้นอุปสรรคผ่านพ้นปัญหาในเรื่องของความรักไปได้เร็วๆนะคะใจเย็นๆ slow life นะจ๊ะทุกคนก็เมื่อคุณได้เจอรักที่ดีแล้วอย่าลืมเป็นคนรักที่ดีให้กับเขาด้วยนะคะถ้าชอบก็กด Like กดแชร์กด Subscribe นะจ๊ะอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งยังไงมาดามขอบคุณทุกคนที่มาดูคลิปมาดามนะคะวันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะเชา เอาละค่ะมาถึงกองที่2กันนะจ๊ะ SJR นะจ๊ะกองนี้ ความรักไม่มีเพศทั้งนั้นดูได้ทุกเพศอาจจะต้องเปลี่ยนสรรพนามเอาเองเนาะแล้วก็เป็นดวงโดยรวมดังนั้นดูกันขำๆไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปเครียดดูเพื่อความบันเทิงนะคะมันไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะจ๊ะ มาดูว่าเขาคนนั้นที่คนกองนี้กำลังนึกถึงเนี่ยเขามีความรู้สึกยังไงในตอนนี้ในเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ขอ5ใบค่ะ The Fool ไพ่พระ Emperor Hermit แล้วก็5ดาบเอาจริงๆเรารู้สึกว่าเขาออกแนวชิลๆนะเขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำสิ่งที่เขาเลือกมันคือสิ่งที่ถูกต้องแล้วและช่วงนี้ให้ระวังการเงียบการหายหรือการห่างกันบ้างมันอาจจะเหมือนประมาณบอกว่าอาจจะมาจากการทะเลาะกันได้นะสำหรับบางคู่นะความคิดเห็นไม่ตรงกันได้มีการทะเลาะมีการไม่พอใจกันได้ เลยเกิดความเงียบได้หรือเขาอาจจะเป็นช่วงที่ไปสนใจอย่างอื่นใส่ใจอย่างอื่นมันก็เลยดูเงียบๆหายๆจากที่ตอบเร็วก็อาจจะดูตอบช้าหรือบางคนอาจจะถึงขั้นบล็อกกันก็มีนะจ๊ะ แต่เรารู้สึกว่าตอนนี้เขามีกำแพงบางอย่างที่พยายามสร้างมาเพื่อให้กันคุณอะ เขาเลยรู้สึกว่าสิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาทำนั่นแหละมันก็ถูกแล้วอะไรอย่างเงี้ย คิดเองเออเองโดยที่ไม่ถามเราเลยอ่ะ ในที่นี้กำแพงที่เขารู้สึกอาจจะเป็นกำแพงจากตัวเขาก็ได้หรือเป็นกำแพงจากตัวคุณที่เขาสัมผัสได้ก็ได้นะจ๊ะอันนี้ต้องถามใจตัวเองให้ดีนะว่าตัวเรามีกำแพงด้วยหรือเปล่า แล้วในช่วงนี้เขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับคนกองนี้คะชอบคนกองนี้ไหม รักคนกองนี้ไหมประทับใจคนกองนี้หรือเปล่าเริ่มสนใจแล้วหรือยัง ขอ5ใบค่ะ ในเมื่อถามถึงเราก็หมายถึงเราถูกปะทุกคน ถามว่าคุณก็เป็นคนที่ สำคัญในชีวิตเขานะเป็นผู้หญิงคนสำคัญในชีวิตเขานะคะแล้วก็มีแรงดึงดูดบางอย่างเป็นคนที่ เขามองว่าออกแนวคุณหนูคุณหนูก็ได้นะติดสบายแต่งตัวดีดูน่ารักดูอบอุ่นดูเอาใจใส่ดีแล้วก็มีเซ็กแอปเพีลบางอย่างที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยดึงดูดฉันเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วเขามองว่าความสัมพันธ์เนี้ยตัวเขาก็อยากที่จะเริ่มแต่อีกใจหนึ่งเขาก็รู้สึกว่ายังไม่อยากที่จะให้มันรวดเร็วมากเกินไปอยากให้มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ได้บางคนอาจจะอยู่ในสภาวะที่หยุดนิ่งอยู่นะ แต่เรารู้สึกว่ามันจะมีการเคลื่อนไหวอะไรบางอย่างในความรู้สึกของเขาเหมือนกันแหละ แต่บอกเลยว่ามันไม่ออกแนวเชิงความรักมา <laughs> มันออกแนวเชิงความใคร่ก็ได้นะคะคุณกรณีเพราะว่ามันขึ้นเดวิลเนาะอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินการงานหรือผลประโยชน์บางอย่างที่ดีลกันอยู่ก็ได้นะความรู้สึกที่เขามีตอนนี้ เหมือนประมาณว่ามันต้องได้อะไรกลับมาในเรื่องของความสัมพันธ์ถ้าเกิดเขาจะสานสัมพันธ์กับคุณน่ะ อารมณ์ประมาณนี้แต่คุณก็เป็นผู้หญิงถ้าเกิดเขามีหลายคนถ้าเกิดเขามีหลายคนคุณก็เป็น ตัวเลือกอันดับแรกๆหรือว่าเป็นคนที่สำคัญอยู่ในใจเขาเป็นอันดับแรกๆเหมือนกันนะจ๊ะ ไม่ใช่ว่าไม่เป็นนะเพราะคุณก็เป็น Empress นึกออกปะ ก็เขาก็ดูว่าคุณก็ดูมีความเหมาะสมที่จะไปกับเขาได้แหละแต่ตอนนี้มันอาจจะอยู่ในช่วงที่กำลังคิดกำลังตัดสินใจว่าถ้าเกิดเลือกคุณไปกับคุณแล้ว มันจะได้อะไรบ้างนะนู่นนี่นั่นเรารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่อาจจะไม่ได้มองความรักในเรื่องของความรู้สึกอย่างเดียวอาจจะใช้สมองอาจจะใช้การตัดสินใจเรื่องอื่นมาเขาเรียกว่าอะไรควบคู่ไปด้วยนะ แล้วใน3เดือนนี้นับจากวันที่ดูคลิปนี้เขาคนนั้นพร้อมที่จะเลือกคนกองนี้หรือพัฒนาความสัมพันธ์กับคนกองนี้ให้มากขึ้นแล้วหรือยัง ขอ5ใบค่ะ คิงไม้คิดอยู่ คิงเหรียญ คิดนานเหมือนกันนะเนี่ยบางครั้งก็ดู friendly แต่บางครั้งความสัมพันธ์ก็ดูกระตึบกระตึบยังไงก็ไม่รู้ เอาจริงๆนะบอกเลยกองนี้50-50นะคะ มันเหมือนเขาจะเข้าหาเราแล้วเขาก็จะดูนิ่งแล้วก็ดูเงียบแล้วก็บางทีอาจจะแบบว่าห่างหายออกไปแล้วก็เข้าหาใหม่เป็นอารมณ์แบบนี้ได้นะเรารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ถ้าเกิดเขาเลือกแล้วอ่ะเขาจะจริงจังกับความสัมพันธ์ เพราะว่ามันขึ้นติดกันเลยนะคิงไม้กับคิงเหรียญคือเขาเลือกแล้วเขาจะมั่นคงเขาจะ โฟกัสไปที่คนคนนั้นฉะนั้นกว่าที่เขาจะเลือกเรารู้สึกว่าเขาใช้ความคิดเยอะ ใช้เวลาเยอะ เหมือนค่อยๆเป็นค่อยๆไปดูทุกอย่างรอบด้านดูเรื่องนู้นเรื่องนี้ดูหลายๆอย่างอ่ะ แล้วดูว่าคุณใช่ผู้หญิงที่เหมาะสมกับเขาไหมใช่ผู้หญิงที่จะมาเกื้อหนุนเขาไหมหรือว่ามาหนุนนำเขาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แต่เรารู้สึกว่ามีแนวโน้มที่จะพัฒนาอยู่นะแต่อาจจะไม่ได้เร็วหรืออาจจะไม่ได้เป็นแบบที่คุณคาดหวังไว้ 100% นะคะแต่ว่ามันก็ยังมีการไปข้างหน้าอยู่นะแม้ว่าจะมีความกลัวมีความกังวลใจเรารู้สึกว่า ไอความกลัวความกังวลใจตัวเขามีตัวคุณก็ลดลงบ้างไม่ต้องไปคิดเยอะไม่ต้องไปคิดมาก ปล่อยไปตามกระแสของลมกระแสของกาลเวลา ให้ความรักเหมือนประมาณว่าเข้าหาเขาด้วยพลังบวกเรารู้สึกว่ามันอาจจะเปลี่ยนแปลงผลให้ออกมาดีขึ้นหรือเป็นพลังงานบวกมากขึ้นเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วคุณสามารถที่จะจัดการอะไรหลายๆอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ได้นะใน3เดือนนี้ ว่าอยากให้เป็นไปในทิศทางไหนเนี่ยเรารู้สึกว่าเหมือนไพ่กำลังจะบอกให้คุณออกแนวแบบว่า เป็นเพื่อนเฮฮาปาจิงโกะอะไรอย่างเงี้ยกับเขาจะดีกว่าที่จะไปมุ่งขอความสัมพันธ์อย่างเดียวนะ เหมือนประมาณแบบให้เข้าหาเพื่อนค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ต้องไปเร่งรีบแล้วก็มาดูว่าไพ่อยากจะบอกว่าสิ่งที่คุณต้องระวังในเรื่องของความรักในช่วงนี้คืออะไร อุ๊ย ไพ่ร่วงขอหนึ่งใบให้กับคนกองนี้นะคะสิ่งที่คนกองนี้ต้องระวังในเรื่องของความรักในช่วงนี้คืออะไรเอ่ย การที่เราไม่ได้เข้าหา การที่เรามั่นใจในตัวเองว่าเฮ้ยฉันก็มีดี ทำไมฉันต้องแสดงออกทำไมฉันต้องเข้าหาทำไมฉันต้องเป็นฝ่ายที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะเข้าหาผู้ชายด้วยล่ะอะไรอย่างเงี้ยผู้ชายต้องเข้าหาฉันสิต้องแสดงออกมากกว่านี้สิต้อง ทำอะไรเพื่อฉันมากกว่านี้สิอะไรอย่างเงี้ยบางทีการที่คุณไม่ได้ทำอะไรเลยความสัมพันธ์นี้ก็อาจจะไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นหรือไปในทิศทางที่คุณอยากได้ก็ได้ เหมือนประมาณว่าเป็นมังกรเฝ้าทรัพย์อะอย่าอยู่เฉยๆไม่งั้นได้อยู่บนคานนะจ๊ะบอกเลยนะจ๊ะสิ่งที่คุณต้องระวังในช่วงนี้เกี่ยวกับความรักคืออย่ามองว่ายังไงเขาก็ต้องเลือกฉันยังไงเขาก็ต้องแบบว่าฉันไม่ดีอะเขาก็ต้องแบบว่าเขาหาอะไรอย่างเงี้ย เอาจริงๆคนสวยบางคนเขายังต้องพยายามเลยนะเธอ พยายามให้อีกฝ่ายหนึ่งมั่นใจ พยายามให้อีกฝ่ายหนึ่งเข้าใจว่าฉันก็สนใจฉันก็ชอบ ไม่ใช่ให้เขาแสดงออกอยู่ฝ่ายเดียวนะจ๊ะฉะนั้นจากหน้าไพ่อะมาดามรู้สึกว่าอย่ามั่นใจมากเกินหรืออย่าอยู่เฉยๆเกินไป ให้มีการขยับในเรื่องของความรักส่งสัญญาณให้เขาบ้างว่า ฉันก็รู้สึกดีๆกับเธอนะจ๊ะ ยังไงก็มันเป็นดวงโดยรวมเนาะมันอาจจะตรงอาจจะไม่ตรงกับทุกคนได้นะคะ อะไรที่มันดีเราก็คิดว่าเป็นของเราได้ อะไรที่มันไม่ดีเราก็คิดว่าเป็นของคนอื่นก็ได้ แล้วก็ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะ ยังไงมาดามขอให้คนกองนี้ได้เจอรักที่ดี รักที่มีความสุขสมหวัง หรือถ้าไม่เจอรักก็ขอให้ถูกหวยก็ยังดีถูกว่ามีเงิน <laughs> จะได้เอาเงินไปสร้างฮาเร็มของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ยังไงก็ถ้าได้เจอรักที่ดีแล้ว อย่าลืมเป็นคนรักที่ดีกับเขาด้วยนะคะ ยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะ รักทุกคนนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บเช้า เอาละค่ะมาถึงกองที่3นะจ๊ะ ก็ความรักไม่มีเพศดูได้ทุกเพศนะคะ มาดามไม่ได้หยิบกองสลับกันเนาะ <laughs> ระแวงระแวง แล้วก็มันเป็นดวงโดยรวม ดังนั้นมันอาจจะตรงอาจจะไม่ตรงกับทุกคนได้นะคะ ไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปจริงจังดูเพื่อความบันเทิงนะ มาดูว่าเขาคนนั้นที่คนกองนี้กำลังนึกถึงเนี่ยเขารู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์ ระหว่างคุณกับเขาในตอนนี้ เป็นความรู้สึกของเขานะ ขอ5ใบค่ะ 8ถ้วยทำไมเขาอยากจะแบบว่าปลีกวิเวกอยากจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ละบางคนอาจจะแค่ปลีกวิเวกหรือเงียบๆไปช่วงนึงแต่บางคนอาจจะอยากเดินออกมาจากความสัมพันธ์นะจ๊ะ จริงๆเขา happy ไหมเขาก็มีความ happy นะเป็น9ถ้วยแต่เขารู้สึกเหมือนกับว่าเขายังไม่พร้อมอ่ะ ยังไม่พร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปมากกว่านี้แต่เขาชอบที่มีความรู้สึกดีๆให้แก่กันเขาชอบที่มีคนเข้ามาชอบเขาหรือมีคนมาใส่ใจห่วงใยเขามีการให้มีการรับในบางสิ่งแต่ว่าบางทีบางอย่างตรรกะบางอย่างหรืออุปสรรคเรารู้สึกว่าเนี่ยมันมีเรื่องขัดแย้งกันอะระหว่างคุณกับเขาหรือบางสิ่งบางอย่างที่มันรู้สึกว่าไปด้วยกันยากไปด้วยกันไม่ได้บางทีอาจจะเป็นไลฟ์สไตล์ความชอบความคิดการอ่านหรือสถานะสังคมนู่นนี่นั่นอะไรหลายๆอย่างเนาะแล้วเขาช่วงนี้แบกรับอะไรหลายๆอย่างหลายๆเรื่องเยอะเขาเลยรู้สึกเหมือนกับว่าตอนนี้เรื่องของความรักอาจจะไม่ใช่จุดที่เขาต้องโฟกัส ไม่ใช่จุดที่เขาต้องไปสนใจเป็นอันดับแรกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอาจจะแบบว่าไม่รู้ว่ามีเหตุการณ์บางอย่างที่มันไม่ค่อยโอเคกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันทำให้เขาอาจจะดูห่างเหินหรือเดิน ออกห่างจากคุณได้บางคนเนี่ยห่างเหินในที่นี้อาจจะไม่ใช่ระยะทางทางหัวใจอาจจะเป็นเรื่องของระยะทางของกิโลเมตรอะไรเงี้ยต่างคนต่างโดนกักตัวเนาะโดนโควิดเนาะไปมาหาสู่กันยากอะไรอย่างงี้ก็ได้นะจ๊ะหรือไม่ก็เป็นช่วงที่เขาเจอปัญหาเยอะเลยอยากจะปลีกวิเวกไปอยู่คนเดียวไปใช้ความคิดก็ได้เหมือนกันนะก็เลยรู้สึกว่ายังไม่ค่อยพร้อมกับความสัมพันธ์สักเท่าไหร่แต่ถามว่ามันโอเคไหมก่อนหน้านี้มันโอเคมัน happy ดีนะมันเป็น9ถ้วย เขาก็รู้สึกดีกับมันไม่ใช่ว่าไม่รู้สึกดีแล้วก็ในช่วงนี้คนคนนั้นที่คนกองนี้กำลังนึกถึงเนี่ย เขารู้สึกยังไงคนกองนี้คะ ชอบคนกองนี้ไหม รักคนกองนี้ไหม ประทับใจแล้วหรือยัง สนใจแล้วหรือยัง ขอ5ใบค่ะ 8ถ้วยมาอีกแล้วอะ 8ถ้วยไม่คิดจะไปไหนเลยเหรอ9ไม้ เขารู้สึกมีกำแพงบางอย่างที่เขาสร้างขึ้นนะ 1 เขาอาจจะเคยเจ็บ เคยผ่านเรื่องราวความรักที่ไม่ดี ผ่านเรื่องราวจริงๆเนี่ย ในที่นี้ไม่รู้ว่าเกิดกับคุณ หรือว่าเกิดกับคนก่อนหน้าที่เขาจะมาเจอคุณ หรือว่าเรื่องราวในชีวิตของเขาก็ได้นะเนี่ย มันมีความเจ็บปวด มันมีความรู้สึกเหนื่อยหน่าย มันมีความรู้สึกเหมือนมันไม่ค่อยโอเคอ่ะ ก็เลยมีกำแพง แล้วช่วงนี้ปากจัดกันด้วยนะเนี่ย The Moon แล้วก็ King ดาบ เรารู้สึกว่า มันมีแต่อารมณ์ที่แบบว่าไม่ค่อยสุนทรีสักเท่าไหร่ระหว่างคุณกับเขา จนเขารู้สึกว่าอยากจะหันหลังให้ อยากจะเดินหนี อันนี้หัวข้อคลิปนี้บอกเลยนะว่ามันไม่ได้ตรงกับทุกคน ถ้าฟังแล้วไม่โอเคปิดคลิปไปได้เลย เพราะว่ามาดามก็รู้สึกไม่ค่อยอยากจะอ่านแล้วอะ มันเหมือนเขาตัดสินใจไม่รู้ช่วงนี้เขากับคุณนะมีปากเสียงอะไรกันหรือเปล่า หรือเขาไปเจอเรื่องราวอะไรมา มันทำให้เขารู้สึกเหมือนอยากจะเงียบหาย อยากจะเลิกลา อยากจะห่างหายไป แล้วแต่เลเวลของแต่ละคนเนาะ แล้วเขารู้สึกเหมือนแบบ ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดี ไม่รู้ว่าจะเลือกอะไรดี มันมีความรู้สึกแบบจะชอบดีหรือจะไม่ชอบดี หรือจะคุยดีหรือจะไม่คุยดีหรือจะไปแล้วอะไรเงี้ย มันเหมือนแบบ มันไม่ค่อยโอเคกับความสัมพันธ์น่ะ ก็เลยรู้สึกว่าอาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นกับความสัมพันธ์กับคนกองนี้ได้นะเนี่ย แล้วตกลงเขาชอบเขาประทับใจบ้างไหมล่ะ ขอ3ใบขยายอีกรอบให้พิเศษให้คนกองนี้เนาะ มันมีแต่ความรู้สึกแบบตัดสินใจบางอย่างไปแล้ว มีความรู้สึกโกรธอะไรอย่างเงี้ยน่ะ เจ็บปวดมา มันไม่ได้ออกแนวเชิงรักมาเลยน่ะ ให้พระ ควีนเหรียญแล้วก็6ถ้วยจริงๆเขารู้สึกดีนะ คุณเป็นคนสำคัญในใจเขาเหมือนกันนะคะ เนี่ยเป็นผู้หญิงคนสำคัญในใจเขา เป็นคนที่เขาเป็นห่วงเป็นใย มีความใส่ใจอยากดูแลอยากใกล้ชิดอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่ายังออกแนวพี่น้องเพื่อนฝูงอะไรประมาณนี้ มีความผูกพันกัน หรือไม่เขาก็รู้สึกว่าควรที่จะเป็น กับคุณอะได้แค่สถานะนี้ก็ได้นะ เหมือนประมาณว่าไม่ดูแล้วระยะยาวไม่สามารถพัฒนาได้เหมาะกับการที่จะเป็นเพื่อนเป็นพี่น้อง เป็นคนที่มีความห่วงใยมีความใส่ใจดูแลกัน แต่อาจจะมากกว่านี้ไม่ได้ก็ได้ในช่วงนี้นะที่เขารู้สึกนะคะ ไม่ต้องไปซีเรียสนะผลโดยรวม ฟังขำๆขำออกหรือเปล่าเนี่ยกองนี้ แล้วใน3เดือนนี้เขาพร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคนกองนี้มากกว่าที่เป็นอยู่ไหม หรือเขาจะเลือกคนกองนี้ไหมใน3เดือนนับจากวันนี้ ขอ5ใบค่ะ มาภาวนากันนะจ๊ะ ไพ่พระขึ้นมาอีกแล้ว10ถ้วย5ดาบ6ถ้วย แล้วก็ควีนเหรียญเรามองว่ามีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะ ถ้าเกิดพัฒนาได้เรารู้สึกว่าเขาจะให้เกียรติคุณ จะให้การคบหาเนี่ยถ้าเกิดเขาโสดคุณโสดนะมาดาจะไม่พูดถึงกรณีที่เขาไม่โสดนะคะถ้าเกิดเขาโสดนะ เรารู้สึกว่าเขาเลือกแล้วเขาก็จะให้คุณน่ะเหมือนมีความชัดเจนมากขึ้น มีสถานะที่มันดูแบบเป็นไทยพิเทศเป็นไพ่พระมันเหมือนแบบเปิดเผยอะ ออกแนวแบบไม่ได้ปิดบังมีการให้เกียรติมีการใส่ใจแล้วก็มีการวางแผนถึงอนาคตว่าจะคบหาจริงจังไปถึงขั้นไหนมีความเป็นห่วงเป็นใยกันแต่เรารู้สึกว่าคนกองนี้ให้ระวังเรื่องของอารมณ์ให้ระวังเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้ง เขาเรียกว่าอะไรอารมณ์การเอาแต่ใจถ้าคุณรู้ว่าคุณเป็นลดเลยนะคะ ถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงนะเพราะว่ามันอาจจะทำให้ความรักนี้ไม่ไปถึงจุดหมายปลายทางที่คุณอยากให้ไปได้นะคะบอกเลยนะตรงนี้ จริงๆแล้วมันมีแนวโน้มในทางที่ดีอยู่นะแต่ว่าด้วยนิสัยด้วย <laughs> เขาเรียกว่าอะไรระหว่างทาง คุณกับเขาอย่าทะเลาะกันเยอะอย่ามีความคิดเห็นที่แบบว่าไม่ค่อยโอเคกันเยอะไม่งั้นอาจจะไปได้ไม่ดีนะแต่เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไม่ได้รวดเร็วนะคะมันจะช้าแต่มันจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะบอกเลยออกแนวดูดีนะคะพอมาถึงตรงนี้ฟังแล้วค่อยโล่งอกหน่อยแต่ว่าให้ระวังเรื่องของอีโก้ระวังเรื่องของการชอบเอาชนะกันแบบว่าขัดแย้งกันไว้หน่อยนะจ๊ะจากหน้าไพ่ที่ไพ่บอกแล้วมาดูว่าไพ่รูนอยากจะเตือนอะไรกับคนกองนี้ในเรื่องราวความรักในช่วงนี้ให้กับคนกองนี้ค่ะ มาถึงไพ่ร่วงเลยนะจ๊ะไพ่บอกอ๋อฉันอยากจะเตือนเธอทั้งสำรับเลยนั่นแหละ <laughs> ขอหนึ่งใบพอค่ะพอกรุบกริบพอกรุบกริบ อยากจะเตือนเรื่องอะไรเอ่ยในเรื่องของความรักให้กับคนกองนี้คะ เรารู้สึกว่าการใส่ใจการห่วงใยการดูแลเรารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่มีใครช่วยอะไรคุณได้เหมือนคุณต้องช่วยเหลือตัวเองคืออยากให้มันพัฒนาไปในทิศทางไหนคุณอาจจะต้องควบคุมอะนึกออกปะไปในทิศทางนั้นแล้วก็ควบคุมอารมณ์ควบคุมความรู้สึกคุณเป็นคนที่หล่อหลอมความสัมพันธ์นี้ขึ้นมา คุณกับเขามันไม่ใช่คุณคนเดียวหรอกคุณกับเขาดังนั้นในที่นี้นอกจากเรื่องของความสัมพันธ์ในที่มาดามพูดไปแล้วนะก็อาจจะเป็นเรื่องของการงานเรารู้สึกว่าต้องการการใส่ใจมากขึ้นการห่วงใยมากขึ้นการแสดงออกมากขึ้นก็ได้ขออีกใบหนึ่งให้คนกองนี้หน่อย อย่ามัวทำแต่งานหรือสนใจในแต่สิ่งที่ตัวเองสนใจอะนึกออกปะบางคนอาจจะให้ตัวเองเป็นจากศูนย์กลางจักรวาลอะไรอย่างเงี้ย ในเมื่อไพ่เด้งมาก็เอาใบนี้นะจ๊ะสิ่งที่ต้องระวังเพิ่มขึ้นในที่นี้ให้ระวังเรื่องของอารมณ์เรื่องของตัณหาเรื่องของการ มีอะไรปิดบังกันในที่นี้อาจจะรวมถึงมือที่3ได้ด้วยนะคะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนได้มีคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ได้ หรือตัวเรามีอะไรปิดบังเขาแอบอยู่หรือเปล่าบางคนถ้าเกิดเป็นเรื่องแบบว่าปกติอะไรเงี้ยแอบนิสัยอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ หรือว่าบอกเขาไม่หมดมีความหลังมีอะไรบางอย่างที่เรายังไม่ได้เปิดเผยให้เขารู้เขายังไม่ได้เปิดเผยให้เรารู้อะไรประมาณนี้ ให้ระวังไว้หน่อยเรื่องพวกนี้บางคนอาจจะมองว่ามันคืออดีตไม่ใส่ใจแล้วเราใส่ใจปัจจุบันก็ได้นะเป็นการเปลี่ยน mindset เปลี่ยนความคิดของตัวเองแต่เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยเหนื่อยนะคะเหนื่อยหน่อยนะพยายามหน่อย พยายามให้มันเป็นรูปเป็นร่างให้ดีที่สุดนะคะยังไงเอาใจช่วยนะถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าเขาคือคนที่ใช่เขาคือคนที่ฉันอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์เขาตอบโจทย์ฉันทุกอย่างอะไรประมาณนี้นะจ๊ะยังไงมาดามขอให้คนกองนี้เจอรักที่ดีรักที่มีความสุขสมหวังในเร็ววันแล้วก็ในเมื่อได้เจอรักที่ดีแล้วอย่าลืมเป็นคนรักที่ดีกับเขาด้วยนะคะ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวรายละเอียดใต้คลิปได้นะจ๊ะแล้วก็มันเป็นดวงโดยรวมดังนั้นมันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนอะไรที่มันดีเราก็คิดว่าเป็นของเราก็ได้อะไรที่มันไม่ดีเราก็คิดว่าเป็นของคนอื่นก็ได้เพื่อความสบายใจนะจ๊ะวันนี้มาดามไปก่อนนะคะรักทุกคนนะจ๊ะจุ๊บๆเช้า